สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาให้อาหารไก่นะครับในบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับมาอัปเดตด้วยนะครับ แล้วก็มาให้อาหารไก่ด้วยนะครับ นะครับที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับก็จะมีไก่งวงไก่บ้าน ไก่ต๊อกนะครับ ไก่ต๊อกก็เหลือไม่เยอะนะครับ แบ่งออกเยอะแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่บางส่วนนะครับ เหลือตัวผู้นะครับ ตัวเมียไม่กี่ตัวนะครับ ก็ท่านใดต้องการนำไปไขว้สายนะครับสำหรับไก่ต๊อกนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า สาม เก้า นะครับ หรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า สาม เก้า นะครับ เดี๋ยวให้คำแนะนำนะครับ เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันนะครับ ก็ไก่งวงตอนนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เป็นไข่เชื้อนำไปฟักนะครับ ก็มีแบ่งแล้วนะครับ ก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ราคาต้องบอกว่าราคาเบามากนะครับ ราคามิตรภาพนะครับ ก็มีบริการจัดส่งให้นะครับ หรือท่านใดต้องการไก่งวงรุ่นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็มีพอแบ่งบ้างนะครับ ก็เป็นรุ่นประมาณเจ็ดเดือนนะครับ ก็พร้อมผสมนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเริ่มไข่นะครับ นะครับ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมใจแอนนะครับ เป็นไก่งวงยักษ์นะครับ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็นี่ครับนี่หนุ่มน้อยนะครับ มีหลากหลายสีนะครับ สี นี่ครับ สีน้ำตาลก็มีนะครับ ก็สนใจสีไหนนะครับ สนใจสายพันธุ์ไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ สำหรับ ท่านที่สอบถามมาเกี่ยวกับ ลูกไก่ไข่เล็กฮอนนะครับ ไข่สีขาวนะครับ ตอนนี้กำลังเพาะนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกสองสัปดาห์ก็น่าจะฟักเป็นตัวนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าตู้ฟักได้หนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ในการจัดส่งนะครับไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า ใช้บริการขนส่งรถส่งไก่ชนนะครับ ก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ แต่ว่า ค่าขนส่งก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ ว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็ลองสอบถามมาก่อนก็ได้นะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับ สอบถามได้นะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ สำหรับอาหารนะครับ ตอนนี้ ใช้เป็นรำข้าวปลายข้าวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้า เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะมี รำจาก คนในหมู่บ้านในชุมชนอย่างนี้นะครับ เอามาเอาข้าวมาสีนะครับ ก็ผลพลอยได้ก็คือได้รำมาให้ไก่นะครับ ก็เป็นการลดต้นทุนนะครับ ไปได้เยอะนะครับ ลดได้เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อปลายข้าวอย่างนี้ซื้อรำอย่างนี้นะครับ ซื้ออาหารสำเร็จรูป ก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้เรานะครับ ก็จะ กำไรนะครับกำไรก็จะเหลือน้อยน้อยมากนะครับ แทบจะไม่เหลืออะไรนะครับ ถ้าเราไม่หาวิธีลดต้นทุนนะครับ นะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองแชทมาสอบถามได้ หรือโทรมาโดยตรงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ